ได้มีโอกาสนะครับมีส่วนร่วมในงานนี้นะครับให้ผมมีโอกาสได้ประสานในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น นะครับบางครั้งอาจจะมีส่วนบกพร่องบ้างนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับผู้ใหญ่บ้านนะครับ หมู่ห้าหมู่หกนะครับแล้วขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับในส่วนของตำบล นะครับอปพลต่างๆนะครับ ที่นะครับให้เกียรตินะครับพวกพวกเรามากแล้วให้เกียรตินะครับลุงพลป้าแตนนะครับที่มาดูแลในวันนี้ นะครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดก็คือขอความกรุณาวันนี้นะครับน้องๆนะครับที่มากัน นะครับขอความกรุณานะครับไม่ดื่มแอลกอฮอล์ นะครับไม่นำเข้ามาในพื้นที่ นะครับต้องบอกว่าที่นี่นะครับเราคือลานบุญ นะครับ ถ้าเป็นไปได้ไม่ดื่มก็จะดีถ้าอยากจะดื่มขอให้ไปดื่มข้างนอก นะครับนอกไปซื้อข้างนอกที่นี่ไม่มีขายนะครับขอความกรุณาร้านค้าด้วยไม่ขาย นะครับนี่ขอขอกันนะครับ นะครับแล้วขอบคุณนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ทุกนายที่มานะครับวันนี้เจ้าหน้าที่จะดูคึกคักนิดนึงนะครับประมาณสามสิบท่าน
โอ้สามสิบนะเจ้าหน้าที่ที่มานะฮะ
เนาะ นะครับคึกคักแล้วก็ จะเรียนเชิญนะครับทางผู้นำนะครับได้กล่าวอะไรนะครับกับพวกเรานะครับขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่เหมาก่อนเนาะนะครับเจ้าของพื้นที่ครับ
นะครับก็ สวัสดีนะครับทุกท่านแล้วก็ลุงพลป้าแตนคุณอนุวัฒน์คุณนาทีแล้วก็ท่าน ทุกท่านนะครับเจ้าหน้าที่ทุกท่าน แล้วก็ ยูทูบเบอร์นะครับทั่วโลกแล้วก็อยู่ที่นี่ด้วย เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับวันนี้ก็รู้สึก ดีใจนะครับเพราะว่าผม ก็ดูแลพื้นที่นะครับก็ ให้ความร่วมมือทุกกิจกรรมนะครับที่ทางลุงพลป้าแตนนะครับได้ได้จัดกิจกรรมขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะยังไงนะครับผมก็ ให้ความช่วยเหลือดูแลนะครับดูแลซึ่งกันและกัน เพราะเราอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันแล้วผมก็ทอดทิ้งไม่ได้นะครับก็ ฝากน้องๆทุกคนด้วยนะครับ ที่มาทั้งทางใกล้ทางไกลนะครับวันนี้ก็ขอให้สนุกสนานแบบไม่มีดีกรีนะครับถ้า ทะเลาะวิวาท ท่านบอก คณะรักษาความสงบบอกแล้วไม่ฟังนะครับ บอกแล้วถือว่าไม่ฟังเราก็จะจัดให้แบบเถื่อนๆกับท่านเลยนะครับ ท่านมาเถื่อนเราก็ไปเถื่อนนะครับก็ฝากน้องๆทุกคนด้วยนะครับ ให้อยู่ในความสงบแล้วก็สนุกสนานเต็มที่นะครับผม อ่ะผู้ใหญ่เทิดต่อ
เหรอครับ ก็กราบสวัสดีนะครับพี่น้องบอกเป็นภาษาพุทไทยก่อนนะนะครับครับพี่น้องบ้านเฮานะครับหมู่ห้าหมู่หกแล้วก็พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ ยูทูบทุกช่องนะครับ เอฟ ซี ทั่วโลกหรือในประเทศนะครับแล้วก็หัวหน้าสภ.วานรนิวาสนะครับก็มาพร้อมกับทีมงานนะครับประมาณสามสิบกว่านายนะครับวันนี้ครับในเราก็มาในนามรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ที่รับผิดชอบนะครับสำหรับลูกหลานนะครับที่มาเที่ยวในงานนี้หรือวันเกิดของลุงพลวันนี้เราก็ทางลุงพลก็มีหรือว่ากิจกรรมหรือสร้างความสนุกสนานให้กับลูกกับหลานพี่น้องทุกท่านทุกคนมอบความสุขให้ทุกคนฉะนั้นนะครับลูกหลานที่มาร่วมในงานลุงพลก็ นะครับ อย่าให้มีเรื่อง ตีกันคากันขึ้นนะครับเพราะว่าสถานนี้ก็เหมือนกับคุณ อนุวัฒน์ได้พูดนะครับเป็นสถานที่ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งนะครับอันหนึ่งนะครับที่ในพื้นที่เรานะครับฉะนั้นเราก็ควรจะอนุรักษ์และนับถือท่านนะครับที่เข้ามาเนี่ยก็ให้ความเคารพนะครับสำหรับดีกี้นะครับก็ ไม่มีนะครับตามกฎพื้นที่นะครับคือพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของลุงพลนะครับก็ ไม่มีดีกีนะครับส่วนที่สนุกก็ขอให้สนุกไปนะครับสำหรับผมนะครับก็ฝากอย่างเดียวเรื่องก็คือความสงบเรียบร้อยนะครับสนุกก็สนุกอยู่ในความเรียบร้อยไม่ให้จะตีกันฆ่ากันหัวล้างข้างแตกเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็ขอฝากลูกหลานทุกท่านทุกคนนะครับก็ขอมอบ ให้กับท่านสทวานรนิวาสเราหัวหน้าทีมงานนะครับครับ
ครับ โอกาส นี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางลุงพลป้าแตนนะครับที่ให้ความไว้วางใจ